สวัสดีครับ วันนี้เรามาอู้เรื่องของหมูตี้มันบ่ใจ้หมูครับ ยิ่งสืบสาวราวเรื่องไปเต้าใด ปรากฏว่าความมันยิ่งกระจายขยายไปนักๆ เต้าอั้นพี่น้องครับ ความมันแตกครับ หลังจากตี้หมูแปง มันแปงเพราะติดเชื้ออหิวา ความมันแตกต๋อนตี้ว่า มีหนังสือของมหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสน ภาคีคณบดีคณะสัตวแพทย์ 14 สถาบัน เปิ้นมีหนังสือถึงกรมปศุสัตว์ ปรากฏว่าหยังฮู้ก่อ กรมปศุสัตว์บอกว่าไม่รู้ครับ อธิบดีบอกว่าไม่ทราบหนังสือเลย ไม่เคยเห็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรมาจากพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน ขอเวลาหาหนังสือ 7 วัน ปาดโต้ ภาษาเหนือเปิ้นฮ้องว่า ขนาดแต่อี้คิงยังใจ๊เวลา 7 วันแล้วคิงจะไปทำมาหากิ๋นอย่างใดบะ คิงจะแก้ปัญหาประชาชนได้กาบะ ภาษาเหนือเปิ้นว่าจี้ลอ ขอเวลา 7 วัน กว่าจะหาหนังสือได้ ชัดเจนครับ มีเจตนาปกปิด ปรากฏว่าแค่นี้บ่ปอดิพี่น้อง ไทยส่งกุนเชียงไปไต้หวัน ประเทศไต้หวันเปิ้นจับได้ครับ จับได้ว่ากุนเชียงตี้ส่งจากประเทศไทยมีเชื้อแอฟริกา คือเชื้ออหิวาครับ เปิ้นก็โวยนี่ครับ โวยไปโวยมา หยังฮู้ก่อครับ ปรากฏว่าในอาเซียนเนี่ยมันมีโรคอหิวาหมูเนี่ย อหิวาแอฟริกามันมีอยู่แล้ว เปิ้นยอมฮับความจริงว่าหมูเป๋นโรคอหิวา เปิ้นก็แจ้งองค์การอนามัยโลก เปิ้นทำก๋านฆ่า แต่ประเทศไทยปกปิดความจริง หลายคนบอกนะครับว่าจ้วยคนรวยจ้วยเจ้าสัวนะครับ ชัด หนังสือกรมปศุสัตว์หาบ่ปะนี่จ้วยเจ้าสัวก่อครับ ปรากฏว่าอาเซียนเปิ้นแจ้งองค์การอนามัยโลก ประเทศไทยบ่ได้แจ้งครับ ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวไปปิดมันก็ไม่มิด วันนี้ยิ่งหนักเข้าไปอีกครับ ปรากฏว่าพอปิดข่าวจะอี้ปั๊บ หมูมันบ่ เชื้อโรคบ่ติดคนบ่มีปัญหาครับ แต่โรคไปติดหมู คนกิ๋นหมู หัวอาหารต่างๆ หรืออาหารตี้คนไปหื้อหมู มันก็ไปหื้อหมูกิ๋น พอหมูกิ๋นมันก็เลยติดเชื้อระบาดกั๋นทั้งประเทศ วันนี้นะครับ ความเสียหายมหาศาลครับ จาวบ้านเปิ้นก็เลยบอกว่า วันนี้มันหมดเนื้อหมดตั๋วครับ หมดเนื้อหมดตั๋วเพราะรัฐบาลนี่ครับ หมดเนื้อหมดตั๋วเพราะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาครับ นี่แหละครับคือรัฐบาลที่มาจากการสืบทอดอำนาจ รัฐบาลที่พยายามปกปิด ปิดหูปิดต๋าประชาชนครับ วันนี้ครับ ปลดอธิบดีกรมปศุสัตว์ครับ ถ้าบ่ปลดแสดงว่าคุณรู้กัน